นะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีครับที่โรงเรียนที่อยู่ ค่อนข้างจะไกลๆจากในเมืองนิดหนึ่งนะฮะได้รู้เห็นถึงทักษะการเล่นฟุตบอลนะครับ ซึ่งเป็น อะไรๆที่แบบน้องๆหนูๆไม่ค่อยจะได้เจอนะครับ เกี่ยวกับการกีฬานะฮะก็เป็นโอกาสอันดีครับวันนี้ที่โรงเรียนบ้านห้วยพลับนั้นได้จัดกิจกรรมอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านด้วยความอนุเคราะห์จาก ชมรมครูปราณบุรีทุกท่านนะครับ วันนี้ให้เกียรติมา สอนเทคนิคต่างๆนะครับ ทักษะการเล่นฟุตบอล ทักษะการเล่นวอลเลย์บอลนะครับลำดับต่อไปครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านผอ.พัชชัยนะฮะกล่าวต้อนรับชมรมครูปราณบุรีสักนิดหนึ่งครับขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีพี่เพื่อนน้องชาวชมรมครูปราณบุรีทุกท่านครับ ตลอดจนคณะครู นักเรียนแล้วก็ ถ้าจะพูดไปง่ายๆ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะนะครับ ไม่แค่ชำนาญนะเชี่ยวที่อยู่ในชุมชน ชนบทนะครับ ซึ่งที่จะมีโอกาสเนี่ย ทางด้านนี้น้อย แล้วก็บุคลากรด้านกีฬาด้านพละศึกษาของเราก็ถ้าจะว่าไปแล้วก็ไม่มี นะนั้น คุณครูท่านมีทักษะอะไรของพวกเรานั้นจำเอาไว้ นะครับ แล้วก็มาฝึกเองอะไรเอง พวกเราเล่นเองกันมาโดย คุณครูทุกท่านที่มาในวันนี้มีทักษะเทคนิคต่างๆ เยอะแยะมากมาย ใครตั้งใจ ใครมุ่งมั่นที่จะซ้อมก็จะมีโอกาส ครูอยากจะต่อยอดไปให้ถึง พวกเราเนี่ยไปโดยจิตใจที่ชอบอย่างน้อยนะครับ กีฬาเนี่ยมันจะสร้างสุขภาพที่ดีกับเรากับพวกเรา เมื่อมีสุขภาพดีแล้วเราก็จะพร้อมที่จะเรียนวิชาต่างๆได้ นะครับ ได้ดีตามเลยก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ถือเป็นของแถม ถ้าใคร ชอบและฝึกจนเชี่ยวชาญ อาจจะมี ไปฝึกต่อที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ การเข้าสู่อาชีพก็เบื้องต้นก็ส่งไปที่ วานานาวาใช่ไหมครับหัวหินนะ ก็เป็น ลีก ดิวิชั่นตอนนี้ยังแข่งอยู่มั้ง ผมไม่ค่อยติดตามเท่าไหร่นะพวกนั้นก็ถือว่าเป็นอาชีพเบื้องต้นนะครับ ถ้าพวกเรา เก่งมากๆ อาจจะติดทีมชาติเลยก็ได้นะก็อยากที่จะมีทางด้านกีฬา ทั้งสองประเภทนี้ แล้วก็ กิจกรรมนี้ก็น่าจะเป็นขวัญกำลังใจให้กับคุณครูที่นี่กับนักเรียนที่นี่ นะครับ ได้มีกำลังใจในการเรียนในการศึกษาต่อไป ขอบคุณคุณจัดเตรียม สิ่งต่างๆ ในวันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนของเราทุกคนจะได้ความรู้ จะได้เทคนิคทักษะต่างๆ ที่จะสามารถต่อยอดให้พวกเรานั้นเป็นคนกีฬาอย่างมีคุณภาพต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณผอ.พัชชัยเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยพับนะครับ แล้วก็คุณครูของโรงเรียนห้วยพับแล้วก็ ลูกๆทุกคน วันนี้นะครับในทีมงานของชมรมนั้น ได้มาเพื่อถ่ายทอดให้กับ ลูกๆนะบางทีอยู่ตรงนี้ นะครับไม่อยู่ข้างนอกทีนี้เอาครูข้างนอกมาฝึกตรงนี้บ้าง ก็จะให้ความรู้แต่ถ้าใครมีทักษะที่ดี นะครับก็สามารถที่จะออกไปฝึกข้างนอกได้ แล้วก็เราจะมีต่อยอดตอนนี้นะครับ ฟุตบอลเนี่ย นะมีลีก 13 ปี 15 ปี 17 ปี 19 ปี เกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้ทีมของวนาหัวหินเนี่ย ส่งไปทั้ง4รุ่น นะครับที่โรงเรียนของครูก็มี นักกีฬาที่ไปเล่น นะครับอันนี้จะส่งต่อยอดไปให้ทางหัวหินเท่านั้นเอง นะครับวอลเลย์เดี๋ยวนี้ก็ วอลเลย์หญิงก็ แล้ว เพราะนั้นจะให้ความรู้เดี๋ยวครูทุกท่านเนี่ยจะให้ความรู้ได้ดี นะผู้ชายก็ฝึกฟุตบอลบอลไหมครับ มีไหม นะอันนี้นะครับ นั้นไม่เป็นไรนะครับเราเดี๋ยวเราแบ่งว่า ผู้ชายก็ฝึกฟุตบอล นะผู้หญิงก็ฝึกวอลเลย์จะให้ทักษะเห็นก็ ชอบแล้ว นะ วอลเลย์ทักษะดีโดยการ under ได้ นะครับสิ่งสำคัญคือ under ได้ นะ ฟุตบอลเหมือนกัน เตะส่งได้ส่งตรงไม่ตรงแปร เน้น นะการส่ง เลี้ยงได้ไหม ทางด้านวอลเลย์ก็ under คนเดียว นะครับนั้นเดี๋ยวจะมีอาจารย์จะฝึก นะแยกออกไป อาจารย์เกียงครับ
แล้วก็ทักษะต่างๆ ส่วนทักษะอื่นๆที่ชั้นสูงไปเนี่ยเราต้องไปฝึกเอง แต่พื้นฐานสำคัญเลยคือการเลี้ยงมงส่งยิง นะครับ ที่นักเรียนจำเป็นแล้ว พอเรียนจบเรียบร้อยแล้วก็จะให้เล่นทีม นะครับ มาเล่นทีมแบ่ง นะเลี้ยงมงส่งยิงก่อน นะเพราะสิ่งสำคัญที่สุด ของการเล่นฟุตบอลหรือว่าเล่นกีฬาประเภทอื่น ทักษะสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์นะครับวอลเลย์บอล
ต่อไปมาเลย
ฟังเสียงนกหวีดฟังเสียงนกหวีดฟังเสียงนกหวีด ใจเย็นแข่งกับตัวเองทำไมใกล้มา ไปขึ้นมาเลย ทำบ่อยๆนะกลับตัวเวลาเล่นบอลต้องมีการคล่องตัวการกลับตัวให้
โชว์สเต็ปอีกแล้วมึง ดูอ้วนไม่ได้เว้ย
เร็ว ไม่รอบไม่ต้องยกเท้าเร็ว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  ไปเลยไปปลายเท้าอย่าข้ามครับอย่าข้าม เร็ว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  ไหนเร็วไหนเร็ว รอบเดียวพอรอบเดียวพอ เร็ว เร็ว เร็ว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  speed เลยระยะสั้น เร็ว เร็ว
พร้อมยัง เวลาขึ้นตรงนี้ เร็ว เริ่ม ว้าวแรง ฝั่งนี้ถอยหลัง2 ก้าว
เอาถอยหลังไป2 ก้าวครับอันนี้
เร็วเร็วเร็ว ดูคุณครูทำนะครับดูคุณครูทำ คุณครูเขามือใหญ่กว่าเรา เร็วครับเร็ว บริหารแขน หมุนกลับ ใครทำเยอะก็ได้เยอะใครทำน้อยก็ได้น้อย เร็วเร็วเร็ว
ถอยดึงไป
มีคนขี้โกงดู ไม่ยก ไม่ใช่พันหน้าแข้งตัวเองปึ๊บ ตรง
แยกขาครับ เอา ใครจะ
เราจะแข่งกันนะสองฝั่งฝั่งหนึ่งก็ ตรงขึ้น แรงกว่านี้แรง ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ เรีย เรีย มือ
ไม่ลง ตามผมมา
แรงเลย
ยืนเฉยเลยไอ้ตู้ โอ้
รับนะรับนะดู
ฝั่งละ5 ครั้ง
นี่จับนี้
นี่โยนเตรียม
ลูกปลา
กี่ครั้ง เวลาเล่นเวลาแข่งรู้ไหมครับ คนละ ทีมละ3 ครั้งใช่ไหมครับ และ ใช่ไหมครับ
ไว้ ไม่แรง ไอ้ย่า ไม่มีใครทำได้ในประเทศไทย เล็กมา
โด่งมาก
ไอ้ย่า
4ป่ะ 5
แรง โอ้สับปะรดเยอะแยะกินสับปะรด แข่งด้วยแข่งด้วย โอ้ย เอง
สาม ปึ๊บ ใช้ได้แล้ว1 2 3นั่นแหละ เริ่มได้แล้ว
โยนอย่างนี้เลยครับอย่างนี้มันทุ่มใส่ เข้าใจป่ะ
1 2 3เก่ง1 2 3ใช้ได้ใช้ได้ 1
เนี่ยโยนเข้าใจไหมครับ
ครับ
มึงอะไรสัตว์
ฉันไม่ได้เล่นด้วย คนนี้ข้ามชัวร์ เดินเดินเดินมาที่เส้นเหลืองโทษทีผมลืมกัน เตรียม มาเลยคนสวย โอ้ ดี โอ้ย
ใกล้ขนาดไหน ถ้าอยู่แดนหน้า อยู่สามคนหน้า
โอ้ย ไม่ข้ามหมุน โอ้จะแรงกว่านั้นนะข้ามเลย
เดียวทำไม่ได้โดน แรกเลยเอาไป
แรกใคร
ไปใกล้ๆช้าๆยกไปทางซ้ายครับ
ไปจีไป โยกซ้ายไปเออเตะบอลไปหน้า
ยิง
ดูคนเป็น
แล้วแต่ถ้าใครถนัดเท้าซ้ายก็ยกขวาก่อน ไป ไป
ประตูก่อน เอาดูยิง จับ มองประตูยิง ว่า จับ มอง ยิง ก่อนยิง ครับ มองประตูยิง มา
ฮะ
นั่งอยู่นี้แล้ว
เฮ้ยเราพี่
ขาใหญ่หมดแล้วเนี่ย
แต่กูเรียนหัวโตเลย
ผมชอบมากครับที่ได้เล่นฟุตบอล
ใครวิ่งไอ้ตัวนี้นะ
อะไรวะ
วันนี้หนูได้อะไรจากการ เล่นฟุตบอลครับ
ได้การแปบอลและการยิงประตูครับและการเลี้ยงบอลครับ ผม ชอบมากครับที่มีคนมาสอน พวกผมครับ ได้การรับบอลการเลี้ยงลูกและ การยิงประตูครับ
มึงกับกูสองคนหน้านะกองหลังเฮ้ยไอ้นนท์กองหลัง ไอ้นนท์ลูกกระบอกมึง คนที่ใส่ยันสีชมพูไม่ใช่ทีมเรา แต่คนที่ใส่ รับไปสองลูก
พี่แอบพี่กระจายบอล
เฮ้ยไม่ ไหนอยู่นั่นน่ะ ตอนนี้นะครับ ทีมสองครับเอาบอลออกได้ครับ กอทีมหนึ่งครับเตะไปแล้วนะครับเตะโดนไปแล้วครับ หมายเลขอะไรก็ไม่รู้นะครับ ทีมสองครับจะเตะไปแล้วครับ
เฮ้ยไอ้ไม่มึงถอดเสื้อไว้นอกเกงมึงไว้ในกางเกงสวงให้เหงื่อออกไว้แล้วก็เหนื่อยด้วย มึงลองวิ่งแล้วลมพัดขึ้นบนมึงก็เย็น
ตอนแรกอะหนูจะแย่งแต่ว่า พี่แม็กอะเอาเดี๋ยว พี่นายอะเอาไปหนูก็ ให้เขาหนูก็หยุดเลยเขาก็เตะเข้าประตูจบ รอแน่นะครับ นั่งอยู่นั่นน่ะนั่งใจ นี่นะครับ โอ้กลุ่มสองครับเตะไปแล้วนะครับ คนกลุ่มสองครับเตะไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับจะไปสกูครับลองไปครับโอ้โหเตะอัดกันครับเพราะว่านะครับน้องเวียนครับน้องเวียนครับเตะออกไปแล้วครับได้ลูกทุ่มนะครับเตะไปแล้วนะครับ น้องเวียนนะครับโอ้โหโดนทั่วกันครับ เตะไปแล้วนะครับ
ขอ
ไปครับ
10,000 กว่าบาทลงกับรถ
สองนะครับ
ไอ้นี่ต้องมือต้องไม้กัดเลย
พูดก็พูดถ้าเกิดพูดก็ติดไปงั้นแหละ ไปครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับคุณเขาอยู่ครับ คุณเขาอยู่ครับ ตัดวันครับ
จริงๆก็บอกผมไม่รู้ว่าโกง น้ำบางทีพวกเราอีก
โบรู้มันอยู่จากเด็กเลยไหม
ตั้งใจเรียน พ่อคุณแม่และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน และมีมอบให้ค่ะ 1 2 3
โล สองโล โลสอง โลโลสองโล โลสองทดสอบ โล โลสองโล ต้องตัดไปก่อนครับทางด้านของ มุมนะครับของทางด้านของ ชมรมนะครับ ครูนะครับส่วนมากก็จะเป็นทางด้านของครูพละนะครับเป็นอาจารย์มั่งเป็นผอ.มั่ง นะครับ แล้วก็ เป็นทางด้านของ น้องๆที่รักด้านการกีฬานะครับรวมกัน นะครับก็เป็นแนวคิดที่ ดีนะครับแล้วก็เริ่มสร้างสรรค์นะครับในตรงนี้จับบอลได้ครับทางด้านของ10กับหมู่5นะครับวันนี้ก็รวมตัวกันมานะครับก็เรียกเป็น15ไปเลยหมู่15นะครับ ตั้งขึ้นมาใหม่ในวันนี้และตอนนี้นะครับเร่งด่วน นะครับต้องฟังเสียงกรรมการเป็นหลักนะครับอันดับแรกนะครับที่จะฝึกหนูๆน้องๆนะครับต้องฟังเสียงกรรมการเป็นหลักอันนี้คือเป่าปิดนะครับออกหรือว่าฟาวล์อันนี้เราต้องดูเป็นทักษะนะครับ ไม่มีนะครับผู้เล่นบางทีบอลหมู่บ้านบอลตำบลอาจจะมีป่าเถื่อนว่างนะครับเป่าปิดกรรมการจานผมฟาวอะไรอะไรพวกนี้นะครับยังไม่ครบถ้วนอันนี้เล่นให้หนูๆน้องๆแล้วได้ดูครับอาจารย์เขาก็จะเป็นผู้นะครับเป่าฟาวแล้วก็หนูก็ดูไว้ลูกพันนี้นะครับเข้าแล้วมัน ดูแล้วมันไม่ดีนะครับแล้วก็อันตรายนะครับโดยเฉพาะลูกยันเนี่ยอันตรายสุดๆอันนี้กองหลังครับเจ้าลิงนะครับ ของหมู่15มง เกมใหม่ครับทางด้านของนะครับชมรม ของคณะทางด้านอาจารย์นะครับส่งไปให้กับทางด้านอาจารย์ตู อันนี้อาจารย์ตูนะครับ ส่งต่อกลับมา เข้าในมาครับโอ้ลูกนี้หลอกหนึ่งจังหวะแล้วยิงโอ้โหติดผู้ช่วยเสิร์ชครับ อดีตผู้รักษาประตูนู่น
โอ้โหทำได้ไงเนี่ย
เล่นเร็วครับลูกนี้โดนตัดออกไปครับโดยผู้เล่นของ ทางด้านหมู่15ตัดออกไปก่อน โอ้สนุกครับคู่นี้ นะครับ เล่นให้หนูๆน้องๆได้ดูนะครับเทคนิคหรือว่าการจังหวะการเข้าบอลนะครับการเข้ายังไงที่ถูกวิธีนะครับหลังจากสอนหนูๆน้องๆไปแล้วตอนนี้ก็นะครับเราที่เราดูก็ที่สนใจก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปนะครับ ในจังหวะแต่ละจังหวะนะครับการเข้าบอล นะครับหรือว่าเป็นทักษะการดึงบอลลงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่ดีนะครับ ปาดเข้ามาในจังหวะนี้ครับโอ้โหถึงมือผู้รักษาประตูรับไว้ได้ผู้ช่วยเสิร์ชวันนี้โชว์สเต็ปน่าดู
งานสวย นี่เขามาเล่นสอนเราเนี่ย มาสอนเราเนี่ย